ครับ ผมมีฟิปต้าครับ ไม้เบสบวกห้าแล้วก็ปืนบวกห้าครับ สนับ
โอเคพามันไปใส่กั๊กได้ไป ไอ้เหี้ยกลุ่มก้อนจริงๆว่ะไอ้สัตว์
ไม่เรามาในทีมครอบครัววันเนี้ย
เมื่อกี้เรามีสิบสองคนนะ
ทีมครอบครัววันเนี้ย
สิบสอง
มันหายไปใครหายบ้างอะ
ครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งเอามีสี่สิบเหลือยี่สิบมียี่สิบเหลือสิบอ้าวมาตรฐานแล้วมาตรฐานเหมือนเดิมไม่มีตก
ฐานดีจัดครึ่งครึ่งเหรอเว้ย
เป็นแก๊งที่กำลังสร้างเลยอะเรา
เพราะอะไรวะเพราะอะไรวะ เพราะอะไรวะ ช่วยบอกกูดิเพราะอะไรวะ
ชัดเจนมีสไตล์ชัดเจนเกินเลย
โครงการคนละครึ่งป้ายสัตว์
โครงการคนละครึ่ง
แก้ไม่หายสักทีนะแก๊งเราเนี่ย ต้องมานับคนที่ขาดใครวะ
ได้แค่นี้ ขายของก่อน
มาตินกำลังมาเมื่อกี้มาตินไปคุยกับสภาที่ทีซีลุงลาน้องลาผมไปละ
ก็วันนี้มีมีชิโร่กับพี่ยูเป็ดแจ้งลานะครับผมโลกลับบ้านส่วนพี่ยูเป็ดวันนี้ร่างกายเป็นสายตาแย่ครับก็เลยพักวันหนึ่งแต่ปกติสองคนนี้มาทุกวันนะครับ
เออมาทุกวันมาทุกวันแต่อยู่กับชิโร่อะ
แล้วใครอีกแล้วใครอีกที่ไม่มา
พี่ชาลีฟไม่ค่อยเห็นเลยครับคุณลุง
อยู่เซิร์ฟหลัก ถ้าเชอรี่มันไม่ไม่มาเซิร์ฟนี้ก็ให้ให้มันกลับไปเซิร์ฟหลักก็ได้เราจะได้หาคนใหม่เข้าถ้าอย่างนั้นอ่ะ มึงลองไปถามมันดิ มันอยากดันเซิร์ฟหลักหรือเปล่าถ้าอยากดันเซิร์ฟหลักก็ให้มันไปเซิร์ฟหลัก
แล้วใครอีก พูดเดี๋ยวเป๊ปกลัวอะไรอ่ะ พูดไปเลย
ก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าเวทกับไลออนครับ เวทนี่เห็นล่าสุดวัน story ใช่ไหมคุณเซิร์ก
ใช่เข้ามาเข้ามาวันเดียวแล้วก็ไม่ได้มาเลย
แล้วก็ไลออนหายไปเลย
ใครใครไอ้นี่มันลองไปคุยไอ้เซิร์กมึงลองไปคุยกับพวกมันดิสองคนเนี้ยว่าจะยังไง ลองไปคุยดิ
ได้ได้ได้แต่คุยให้
แล้วก็โชคอีกคนหนึ่งด้วยครับที่มาวัน story แต่วันอื่นก็มาบ้างนะครับมาบ้างแต่แบบบางช่วงจะไม่ค่อยอยู่เฉย
ๆอืม
แต่ก็มาแบบถ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมาสักเจ็ดสิบประมาณนะครับคุณลุง และโชคนะครับ ต่อไปก็
โชคเห็นอยู่โชคเลยเห็นอยู่คุยได้อยู่กับน้องมันอ่ะ
แล้วก็จะเป็น มีสมหยอยที่คอมมีปัญหาเพิ่งกลับมาเมื่อเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งของวันนี้ airdrop ทุ่มหนึ่งเห็นแต่ลูกเมื่อกี้ไม่เห็นปะ
นี่ไง
มาอยู่เนาะโอเค
อยู่อยู่
กลับมาละ
ไม่มันก็เล่นอยู่
ใช่พี่หยอยกลับ
ไอ้หยอยหลังจากนี้มึงไม่ไม่ได้หายแล้วใช่ปะโอเค
ใช่เพราะก่อนหน้านี้แกบอกคอมเสีย แล้วก็พี่บังพี่บังก็อยู่นะครับแต่จะแบบว่าฟาร์มอะไรอย่างนี้ช่วงดึกๆเห็นตลอดนะครับพี่บังแล้วก็ไม่มีแล้วครับมีประมาณนี้ครับรายชื่อเราก็มีลุงพี่ชาลีฟมาดีจานพิงค์ยูเป็ด
หายกี่คนหายไปกี่คน
อาเธอร์
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คไปไหนอะ
ครับ
พี่ก็ไม่ค่อยเห็นเองนะเองไปไหน
อยู่อะพี่อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันไปไหนอะเวลาเรียกอะ
ที่ฟาร์มอยู่พี่
เอ้าแล้วไม่ตรงไม่ตอบในดักชงดักแชทบ้างอะ
หายประมาณห้าครับนี่ห้านี้รับนับรวมพี่ตีไปด้วยนะครับเพราะพี่ตีติดธุระอย่างที่ทราบกันรายชื่อเรามีอยู่ยี่สิบสองครับ
หาคนใหม่ๆเข้ามาดีกว่าไหมมีใครมีพงมีเพื่อนปะที่เนี้ย
เหมือนวันก่อนพี่ยูพามาสองคนครับคุณลุง
ใครวะ
เห็นเขาบอกว่ามีคนหนึ่งคุยกับลุงแล้วนะครับส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ได้คุยมาอันนี้
อ๋ออีกคนหนึ่งมันจะออกแก๊ง
เรื่องแล้วใช่ไหม
มันออกแก๊งน่าจะครบดีเลยแล้วปะ
ไม่ทราบครับลุง
พีพีชื่อพีพีกับชื่อไอ้นี่
ลูเปอร์คนหนึ่งลูเปอร์
หายห้าเหลือสิบเจ็ดแล้วมันตรงนี้มันนับสิบเจ็ดยังไงวะเนี่ย
ก็บางคนก็คือแบบสักครู่นะครับเอาเอาวันนี้ที่หายเลยเหรอเอาหน่อยนะฮะฮัลโหลนูเปอร์มามาหาลุงที่กลาดสีเขียวใต้โรงพยาบาลนะครับได้ครับได้
เออและจุกมันก็ให้เหตุผลอีกอย่างนึงด้วยลุงเมื่อกี้
จุก
มันบอกว่า
ครับ
มันบอกว่าเวลามันมาแล้วมันไม่เห็นคนอื่นว่ามามันก็เลยแบบไม่อยากมาอันนี้คือเหตุผลแยกอีกอันหนึ่ง
อืมอืม
เรื่องจริงเนี่ยแบบเราเห็นคนอื่นไม่มาแล้วกูมาก็เลยแบบไม่อยากเข้าแล้วก็เลยออกตาม
ก็มีส่วนนะ
มีก็มีส่วนเมื่อวานผมก็ยังออกเลยสี่ทุ่มอ่ะออกไปเลยอยู่กับสามคนอ่ะลุงอยู่เมืองหลักอ่ะแต่ผมอยู่เมืองนี้สามสี่คนอ่ะ
เออแล้วแล้วผมเห็นดังแชทบอก airdrop สี่คนผมก็เลย
เลยครับพี่
ผมก็เลยไม่ไปเลยอ่ะ
มันมีอาวุธอะไรบ้างไอเนี่ย
ครับผมมีฟิปต้าครับไม้เบสบวกห้าแล้วก็ปืนบวกห้าครับสนับ
โอเคพามันไปใส่กั๊กได้ไป
ไปเป๊ปไปดิเป๊ปพาไปดิ
เหมือนจะ ได้ครับได้ได้ได้ ก็ปะ
เอาคนนี้อยู่กับอยู่กับยูเป็ดมานานใช่ป่ะฟิปไนท์ฟิปไนท์อยู่กับยู
สิบต้าคืออะไรวะ
เพิ่งตีเพิ่งตีติดเลยพี่เนี่ยฟิปได้ตีติดเมื่อวาน
เป็ดมานานเลย โอ้
นี่อยู่กับพี่ยูมานานแล้วใช่ไหมหนูเปอร์
ใช่ครับพี่
โอเคครับได้ได้
ยูมีไฟจัดเลยมาทุกวันเลย เออแต่มีกั๊กก่อนลุงที่เนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ไม่น่ามีปะ ไม่น่ามีนะ
ไม่มีพี่
อันเนี้ยลุงเนี่ยเคลียร์กับคนนี้ก่อนเนี่ยหัวชมพู
มันตีแค่ตีอาวุธไม่ติด
หลายอย่างลุงมันเริ่มเบื่อแล้วไม่อยาก
เนี่ยมีอะไรก็เอาพูดดิเอาพูดกับลุงเลย
ไม่อยากเข้าแล้วแต่ทั้งสองเมืองอะ
มันเหนื่อยอะ
เหนื่อยแล้ว
เออแต่ก็พูดถึงเรื่องสองเมืองเนี้ยจะเอาไงกันแน่วะไอ้เหี้ยเมืองนู้นก็ไม่ค่อยมีอะมีคนเลยนะ ก็เริ่มหายตามกาลเวลานะฮะเอาจริงๆอะ
ลุงเป็นดีซีอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่กูเป็นทีซีอยู่มันก็มีคนอยู่แหละ แล้วมันเหนื่อยด้วยสองเมืองอะรับไม่ไหวจริงๆว่ะมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแหละ ถ้าเอาจริงๆนะ มึงว่าไงกันนะ เพราะที่นู่นมันก็ทำอะไรไม่ได้นะถ้าเอาจริงๆอะเราจะจับปลาสองมือมันไม่ไหวอะ
แล้วถ้าเกิดเราเลือกที่นี่แล้วคนที่นู่นนะครับลุง
ก็ใช่ไงประเด็นอะ นั่นแหละคือ point หลัก โคอีก็อยากตีกับเราด้วยที่นู่นอ่ะ แต่ถ้าพูดตรงๆนะกูชอบกูชอบที่นี่มากกว่า ถ้าพูดตรงๆเลยอะ ชอบที่นี่มากกว่า feel feel กูมันสนุกกับที่นี่ด้วยอะ
ไม่รู้อ่ะลุงก็ต้องตัดสินใจอ่ะมันผมคิดว่าทุกคนมันก็ฟังลุงอยู่แล้วอ่ะ แต่สำหรับผมอ่ะผมผมแค่ชอบแบบว่าผมแค่อยากให้คนมันดูเยอะๆอะ เวลาคนดูเยอะมันดูแบบมีคุณภาพอ่ะมันดูยิ่งใหญ่อ่ะแต่ถ้าแบบคนมันแบบน้อยๆลอยๆอะไรเงี้ย
ไม่มันทำได้อยู่แล้วไอ้เซิร์กมันทำได้อยู่แล้วเอาจริงๆอ่ะกูทำได้คนเยอะอ่ะกูทำได้เว้ย
ก็ต้องทำไงลุง
มันทำได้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 แต่หรือเมืองนู้นน่ะจะเอายังไงแค่นั้นเอง
มันมันก็ต้องทำ
ทำได้มันต้องเนี้ยตอนเนี้ยมันต้องเลือกเมืองใดเมืองหนึ่งแล้ว มันทำได้ ลุงทำให้มันเป็นแบบนี้เองบอกตรงๆลุงเป็นหัวเมืองแต่มามาหายหายคืออะไรครับ มามาหายหายคืออะไรอ่ะ ผมก็มาตลอดนะ มีแต่ช่วงที่ผมหยุดเท่านั้นที่ผมไปพักผ่อนอ่ะ ช่วงนี้ผมเจอเรื่องแย่มาเยอะครับ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับพี่เซิร์ฟสวัสดีครับ
ผมไม่ใช่แบบว่าเหมือนเมื่อก่อนนะ
อืมไอ้หนุ่มมาตินเป็นไงบ้างทีซีเขาประเมินยังไงบ้าง
คุณไม่เข้าใจผมหรอกว่าผมเจออะไรบ้าง
เออเขายังไม่อยู่ครับพี่แต่ว่าผม
อ้าว
ตอนเนี้ย
ส่งรายชื่อไปแล้ว
อันนี้คืออะไรเขาจัด tier ใหม่เหรอที่เมืองหลักหรืออะไร
เขามันมันจะมีมันจะมีประมาณสองเดือนครั้งมั้งครับพี่เซิร์ชที่เขาเรียกคุยคราวที่แล้วผมไปคุยมาแล้ว
แล้วไปนู่นทำไมหัวหน้าทีซีอยู่นี่
เดี๋ยว คนละ
หยอกหยอกหยอก
มาส่วนส่วนนั้นเนี่ยส่วนนั้น
มีใครมีความคิดไหม
พูดเลย มีใครมีอะไรในใจก็พูดเลย
เมืองมันมีแนวโน้มเอามารวมกันได้ไหม
อะไรนะ
เมืองสองประเทศอะมันมีแนวโน้มเอามารวมกันได้ไหม
มันจะรวมกันยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
เรียกนะครับลุงเสื้อกั๊กยังไม่ไม่มีให้ใส่ผ้าอ้อมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเสื้อกั๊กมาลงให้ครับหลังจากนี้
เออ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 
มันจะรวมกันยังไงวะไอ้สัส
ล้นไปเลย
หรือเหี้ยที่นั่นอะตอนเนี้ยที่นั่นเจ็ดร้อยที่นี่ ที่นี่ตีหกร้อยรอคิวอีกห้าสิบ ไอ้เหี้ยเท่ากับเมืองพันสอง
ขยายสล็อตพันห้า
ขยายสล็อต โอ้โหไอ้เหี้ยจะเดินกันยังไงอ่ะไอ้สัตว์
หกสิบคิวครับที่นี่
ไอ้เหี้ยที่นี่หกสิบคิวนะเว้ย
ระเบิด
ไม่แล้วที่เนี้ยมึงมึงอย่าลืมนะที่นี่หกสิบคิวไม่มี เอ เอฟ เค นะเว้ย ไม่มี เอ เอฟ เค นะแล้วมึงลองคิดสภาพถ้าเขาเอาเอา เอ เอฟ เค มาลงอ่ะไอ้เหี้ยจะรอคิวเท่าไหร่อ่ะ เป็นร้อยมั้งไอ้เหี้ยร้อยสองร้อยมั้งน่ะ ตอนนี้ทุกคนช่วยกันคิดได้เว้ยว่าจะเอาแบบไหน ถ้าเลือกสักที่หนึ่งอ่ะ เลือกคนน่าจะไม่มีปัญหา อย่างพวกไอเวสอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอ่ะ คือกูมองว่าน้องๆมันน่าจะหมดไฟกันเอาจริงๆอ่ะ มันน่าจุดถึงจุดอิ่มตัวแล้วเว้ย ต้องคุยกับมันตรงๆอ่ะ เราจะได้รันกันต่อ
อีกสักครู่
เพราะว่า
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
การที่จะหาคนได้อ่ะมันมันยากมากนะเว้ยที่จะหาคนหนึ่งเข้าแก๊งเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน อยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
เดินมาไปจิ้มให้เอาคนนี้เข้าแก๊งเอาคนนี้เข้าแก๊งไอ้เหี้ยเรารับเข้ามาอย่างเงี้ยมันถามว่าเรารับเข้ามามีคนขอเข้าอยู่แล้วแหละ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้คุณภาพที่เราต้องการ แต่เอาจริงๆอ่ะเมืองหลักกูรู้สึกว่าเราตีมาหมดแล้วเว้ย เราเราตีกันมาหมดแล้วอ่ะทุกแก๊งอ่ะ มันเลยเฉยๆอ่ะแต่ที่มันมีอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่รู้จักอ่ะกูชอบที่นี่อ่ะ แต่ประเด็นเลยคือถ้าเราเลือกที่นี่อ่ะแล้วไอ้คนที่อยู่ฝั่งนั้นอ่ะเราจะทำยังไงเฮียเข้าใจไหม มันมันมันยากอ่ะ อีกอีกต้องเท่าไหร่วะสิบห้าคนเลยนะเว้ย
สิบห้าคนผมว่าอยู่ไม่ถึงหรอกครับลุง
อืมเข้าใจว่าอยู่ไม่ถึงแต่เราจะไอ้นี่เหรอ สร้างแม่งสองแก๊งที่นี่ไหม เราพักเมืองหลักไหมวิธีเนี้ยง่ายสุด สองแก๊งไปเลยเฮีย เดี๋ยวรอดูคนมันก็จะรู้เองแหละว่าใครอยากอยู่หรือไม่อยากอยู่อะ ขาวกับดำ เดี๋ยวกูไปคุมดำเอง ไอ้เซิร์คคุมขาว
แต่เอาจริงๆนะเออก่อนจะ อะไรอ่ะผมผมผมก็ชอบที่นี่นะหมายถึงว่าบรรยากาศมันแบบมันดีอ่ะผู้คนแบบมันสนุกอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่นู่นมันก็สนุกเหมือนกันแต่ว่าที่นู่นเราเจอแต่คนเก่าๆไงที่นี่เราเจอคนใหม่ๆมันก็เลยไม่เหมือนกัน
แค่ไปเล่นโป๊กเกอร์ก็สนุกแล้วอะ อ่า
มัน
ไม่ผมมองว่าอย่างอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ต้องถามทุกคนหมายถึงว่าว่ามันอ่ะอยากเล่นที่ไหนกันเพราะว่าทุกวันเนี้ยตอนลุงไม่อยู่อ่ะมันก็ยังแบบโดดไปนู่นโดดมานี่โดดไปนู่นโดดมานี่อยู่เลยอ่ะ
อ่า
มันมันต้องมันทางนี้ทางนั้นมันต้องถามตัวพวกมันเองด้วยว่าว่ามันอ่ะอยากเล่นที่ไหน
อ่ะ อ่ะแล้วสรุปแล้วพวกมึงอยากเล่นที่ไหน
ไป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 ประชุมเมืองหลักไหมลงถามคนเมืองหลักด้วยไง
เออไปไหม จะได้แบบว่าทีเดียวเลย
ไปไปไป ไปเข้า
อืมอัน
ไปไปไป
เมืองหลักกัน
อันนี้ดีที่สุดแล้วผมว่า
ไปเมืองหลัก ใช่
เอาเอาถูก อันนึงอันนึงอันนึงเดี๋ยวมา เพราะว่าหนูตามพี่อยู่แล้วใช่ไหมลูก
ครับพี่
ไปหลักไปหลักไปหลัก คือจริงๆอ่ะเมืองหลักอ่ะเราเรารู้สึกว่าเราเจอมาทุกแบบแล้วอ่ะเราเจอมาทุกแบบแล้วอ่ะ เราเจอมาทุกอย่างแล้วอ่ะ คือการที่เราจะทำให้เราไม่เบื่อเรามา หนึ่งจุดศูนย์ มันก็เหมือนการที่ มันมาเล่นใหม่อ่ะเจอคนใหม่ๆหลายๆอย่างอ่ะมันอาจจะช่วยได้ก็ได้นะเมืองหลักเป้าหมายอย่างเดียวคือ เอ แซ ถ้าสมมติเมืองหลักเราหายไปนานๆสัก สองสาม เดือนแล้วเรากลับไปอีกทีนึงมีแก๊งที่มันขึ้นไปแทน แทนที่ตรงนั้นแล้วมันอาจจะสนุกมากขึ้นก็ได้มันก็จะเป็นข้อดีของเรา แต่ปัญหาเลยอ่ะน้องๆอ่ะมันจะว่ายังไงอันนี้ผมจะให้น้องๆช่วยกันพูดนะว่า คิดว่าไงเราลองเปลี่ยน feel ไหมเราลองพักกันดูก่อนไหมแล้วเรามาลงที่นี่กันก่อนแล้วเราพอมีไฟอย่างเงี้ยเราค่อยกลับไปที่นั่นเราเจอคนใหม่ๆมากขึ้น ตอนนี้ถามว่าเราแข็งไหมเราก็แข็งอะเราแพ้แค่ เอ แซ แก๊งเดียวเผื่อๆตอนนี้เราเราเข้าไป เอ แซ ก็มีปัญหาภายในกันอยู่แล้วมั้งแบบว่า ยังไง ก็ไม่รู้อะอาจจะมีปัญหากัน เอ แซ มันก็หลายๆอย่างมันบางบางคนมันก็หมดไฟแหละไอ้เหี้ยเนาะมันเจออะไรเดิมๆมาอย่างเงี้ย แต่ที่เนี้ยมันผมมองว่าที่เนี้ยถ้าที่เนี้ยแม่งมันเยอะ มันมันเหมือนเรา